VT4 นี่คือรถถังที่ถูกออกแบบมาเพื่อรบจริง และตอนนี้มันคือกำลังหลักของกองทัพไทยที่ถูกส่งเข้าพื้นที่ชายแดนแล้ว รถถังลูกไวที่ไทยเริ่มใช้ตั้งแต่ปี 2560 เพื่อแทนที่ M41 Bulldog รถถังรุ่นเก่าที่เคยใช้มาตั้งแต่สมัยสงครามเย็น VT4 ถูกออกแบบมาเพื่อรบจริง ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร ยิงทะลุได้แม้แต่กำแพงคอนกรีต ควบคุมการยิงด้วยระบบอัตโนมัติ มีกล้องอินฟราเรด ติดตามเป้าหมายได้แม้ในความมืด และวิ่งได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นถนนลูกรังหรือทางโคลนก็ลุยได้หมด รถถังรุ่นนี้ผลิตโดยบริษัทอาวุธยักษ์ใหญ่ของจีนชื่อโนรินโค และประเทศไทยคือลูกค้ารายแรกของโลกที่ซื้อและนำมาใช้งานจริง ปัจจุบัน VG4 ประจำการอยู่ในกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ และกองพลทหารม้าที่ 3 ที่จังหวัดนครราชสีมา เหตุผลที่ไทยเลือก VT4 ไม่ใช่แค่ราคาถูกกว่า แต่เพราะพร้อมใช้งานไวกว่ารถถังตะวันตกหลายรุ่น ที่บางครั้งต้องรอส่งมอบกันนานเป็นปี และที่น่าจับตาไปกว่านั้น VT4 ได้เคลียร์กำลังเข้าประจำแนวชายแดนไทยกัมพูชาแล้วจริง ๆ ครับ เพื่อเตรียมความพร้อมหากสถานการณ์ในภูมิภาคเริ่มตึงเครียด นี่คือรถถังรุ่นใหม่ที่กำลังกลายเป็นตัวแทงหลักของกองทัพบกไทย